ในส่วนของชีวาไทยนะครับ เราก็จะมีตัวอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่มีทั้งแนวสูงนะครับ ที่เป็นคอนโดมิเนียมนะครับ ก็อยู่ในใจกลางกรุงเทพแล้วก็ในหลายๆเขตนะครับ เราก็จะมีแนวราบนะครับที่เป็นตัวไม่ว่าจะเป็น product ตัวบ้านเดี่ยว บ้านแฝดทาวน์เฮาส์นะครับผม หรือจะแม้กระทั่งจะเป็นตัวทาวน์โฮมเองก็ตามที่ใช้สำหรับประกอบธุรกิจนะครับครับก็จะมีอยู่หลายๆทำเลครับ
ค่ะค่ะในแง่ของผลประกอบการหน่อยค่ะไตรมาสสองที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะเติบโตจากอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นก็ในด้วยช่วงสถานการณ์ที่ไม่ปกติในช่วงของสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับ แต่จากผลประกอบการของไตรมาสที่สองนะครับ ชีวาไทยเนี่ยเรามียอดขายในไตรมาสสองเนี่ยรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบจุดสี่สี่ ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเรามีผลกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สิบเก้าจุดหกหก ล้านบาทนะครับ ซึ่งในส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับมือคือเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบ กว่าล้านนะครับผม สามสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ล้านนะครับ ก็อย่างที่เรียนไปครับคือเรามีกำไรโตขึ้น
ค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบสาม จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่นี้ประเด็นที่บริษัททำกำไรในไตรมาสสองเนี่ยก็คือหลักๆเนี่ยบริษัทคำนึงถึงเรื่องของการควบคุมดูแลต้นทุนให้มีประสิทธิภาพนะครับ ยิ่งในช่วงช่วงสถานการณ์อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เราก็จะต้องดูแลเรื่องต้นทุนให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับในช่วงของตัวสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเรื่องของการกำหนดราคาขายก็เป็นประเด็นสำคัญครับที่เราจะต้องดูแลนะครับ หลักๆเนี่ย ในตัวที่เราเพิ่มขึ้นที่ขายไปในปีนี้นะฮะเราก็มีโครงการที่ ขายจากแนวราบเนี่ย รวมทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทนะครับ ส่วนในตัวคอนโดมิเนียมเนี่ยเราขายไปที่ สามร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ ล้านนะครับ ซึ่งสัดส่วนเนี่ยเทียบแนวราบกับแนวสูงก็ประมาณ สามสิบหก กับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
<laughs> ครับผม
ค่ะ ค่ะถือว่ามีการเติบโตค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วก็แล้วทิศทางต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับผม ทิศทางล่ะครับ ก็ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านตลาดอสังหาในครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย คือแม้ว่าบริษัทเนี่ยช่วงนี้เราอาจจะยังไม่มีการลงทุนหรือพัฒนาโครงการใหม่ๆนะครับ แต่บริษัทก็เราก็ยังจะมุ่งเน้นในเรื่องของการบริหารงานขายให้มีประสิทธิภาพนะครับ หลักๆเราจะระบายสต็อกที่มีอยู่แล้วนะครับ เป็นโครงการเดิมเนี่ยให้ได้มากที่สุด ในเรื่องของการพิจารณาที่เราจะ สร้างเพิ่มอันนี้ก็ก็คงต้องดูเพื่อให้สอดคล้องกับตัวยอดขายนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยเราก็ยังมองในเชิงบวกของเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับว่า น่าจะฟื้นตัวกลับมาในระยะเวลาที่ไม่นานที่หลังจากที่ทางประเทศต้องฝ่าวิกฤตโควิดมามากกว่าสองปีแล้วนะฮะ แต่เราก็คาดว่ากำลังจะถึงช่วงที่มันน่าจะระบาดสูงสุดของโลกแล้ว
อืม
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จากการคาดการณ์ของทางภาครัฐนะฮะ
ค่ะ
แต่หลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์การระบาดก็น่าจะลดลงแล้วก็สถานการณ์น่าจะดีขึ้น
อืม
เราก็คิดว่าน่าจะส่งผลต่อลูกค้าที่อยากจะมีบ้าน
ค่ะ
โดยอาจจะมีการขยับขยายหรือว่าอยากได้บ้านที่มีพื้นที่มากกว่าที่อยู่อาศัยเดิม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ประกอบกับอาจจะมีลูกค้าบางกลุ่มที่ยังมีศักยภาพอยู่เนี่ยก็ต้องการขยับขยายหรือว่ามีบ้านหลังแรกแต่ทั้งนี้เนี่ยเราก็คงต้องเน้นลูกค้าที่มีศักยภาพทางด้านการเงินแล้วก็ยังมีกำลังซื้ออยู่ครับ
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
ครับผม
กลยุทธ์ต่อจากนี้ล่ะคะเราจะมีการเปิดโครงการใหม่ไหมหรือว่าเราจะทำยังไงในครึ่งปีหลังนี้คะ
ครับผม เอ่อจริงๆเราก็ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญเพราะว่าโครงการเราคงต้องทยอยเปิดใหม่นะฮะบริษัทก็กำลังมองมองโอกาสอยู่ในการที่จะลงทุนเพื่อพัฒนาโครงการใหม่ๆเรามีการวางแผนที่จะซื้อที่ดินเนี่ยประมาณสามแปลงนะครับอันนี้เราก็จะพัฒนาเป็นแนวราบบ้านเดี่ยวหนึ่งแปลงแล้วก็จะเป็นตัวคอนโดมิเนียม
ค่ะ อืม ค่ะ
low rise สองแปลงนะครับมูลค่าโครงการตามแผนเราเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สองพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการวางแผนการลงทุนให้รอบคอบนะในการที่เราจะดำเนินธุรกิจในช่วงเวลานี้ด้วยนะฮะ แต่ทั้งนี้ที่เราต้องต้องเดินไปข้างหน้าตามแผนเพราะว่าเราต้องการสร้างความเติบโตอย่างมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืน
ค่ะ
เพื่อให้มั่นคงและก็ยั่งยืนในอนาคตนะครับ
อืมค่ะค่ะเอ๊ะปัจจุบันนี้เรามีเรามีสต็อกเนี่ยอยู่ในมือเหลือขายอยู่เท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
อ่าฮะครับผม ครับผมเอ่อจริงๆสต็อกเนี่ยเรามีประมาณ หกพัน กว่าล้านนะครับแต่หลักๆเนี่ยเราจะมีตัวยอดรอโอนที่เป็นตัว
ค่ะ
backlog นะฮะที่เราขายแล้วแล้วก็รอรับรู้รายได้เนี่ยเอ่อเมื่อสามสิบมิถุนายนเนี่ยเรามีทั้งหมด
ค่ะ
ยอด backlog หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะครับซึ่งเราคาดว่าเราจะทยอยโอนกรรมสิทธิ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยประมาณสามร้อยสี่สิบเก้าล้านนะครับ
ค่ะ
เอ่อหลักๆก็จะมาจากตัวคอนโดนะครับเอ่อประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบหกล้านนะครับส่วนแนวราบก็จะเป็นยอดที่เหลือก็ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบสามล้านบาทนะครับเอ่อส่วนที่เหลืออีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านเนี่ยเอ่อเราจะเริ่มทยอยโอนกรรมสิทธิ์ในไตรมาสที่สามของปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ค่ะ
หลักๆก็จะเป็นคอนโดมิเนียมทั้งหมดเลยครับในตัวยอดที่จะโอนปีหน้าครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ถามถึงในเรื่อง ค่ะในเรื่องของการก่อสร้างหน่อยค่ะที่ผ่านมามีการปิดแคมป์เราได้รับผลกระทบหรือไม่อย่างไรแล้วมันจะส่งผลต่อคอนโดมิเนียมที่จะมีการรับรู้ในปีหน้าไหมคะ
ครับ ครับผมก็จากสถานการณ์ที่มีการปิดแคมป์ที่ตามนโยบายของทางภาครัฐนะฮะอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการป้องกันระบาดของการ
ค่ะ
ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะฮะจริงๆไม่ได้ส่งผลกระทบกับการโอนหรือว่าการรับรู้รายได้ของบริษัทเลยในไตรมาสนี้นะฮะเนื่องจากสินค้าที่ต้องรอมอบโอนกรรมสิทธิ์ให้กับลูกค้านั้นเนี่ยเราได้สร้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแล้วเราก็มีสต็อกเพียงพอระดับหนึ่งเลยฮะที่ที่จะโอนกรรมสิทธิ์ให้กับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งบริษัทเนี่ยเราได้เตรียมแผนการรับมือกรณีดังกล่าวไว้แล้วแล้วก็หากไม่มีสถานการณ์ที่มันรุนแรงกว่านี้เนี่ยก็คาดว่าเราจะดำเนินการ
อืม ค่ะ
หลังจากนี้เนี่ยได้ตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะครับ
อืมค่ะ
ครับผมอ่า
เรื่องภาวะการแข่งขันล่ะคะมองเป็นยังไงบ้างสำหรับช่วงที่เหลือ
ก็ครึ่งปีหลังน่าจะแข่งขันกันค่อนข้างแรงแล้วก็มีโปรโมชั่นหรือว่าทำเอ่ออีเวนต์อะไรกันต่างๆหลากหลายเอ่อเราก็ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญเราก็จะมีแผนในเรื่องของตัวอาจจะการพิจารณาเรื่องของการทำโปรโมชั่นแล้วก็เรื่องของการดูเรื่องราคาขายแต่ทั้งนี้เนี่ยเอ่อลักษณะการซื้อก็จะเปลี่ยนไปส่วนใหญ่ก็จะใช้ทำ
ค่ะ
marketing ออนไลน์กันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ่าซึ่งของเราก็จะมีในเรื่องของการที่จะลูกค้าไม่สะดวกเยี่ยมชมเราก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทได้นะครับเพราะเรามีสินค้ารับทั้งตัวแนวสูงและก็แนวราบครับผม
อืม ค่ะ อืมค่ะค่ะในแง่ของการเติบโตปีนี้นะคะผ่านมาตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วเข้าเดือนที่แปดแนวโน้มการโอนเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่อย่างไรคะทั้งปี
ครับผม ครับ ก็ทั้งปีเนี่ยเราโอนไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านถ้าเทียบก็ประมาณเอ่อ สี่สิบห้า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะกับเป้าที่เราวางไว้
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ล้านนะครับเอ่อเราก็คาดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเอ่อเราไม่น่าจะพลาดเป้าที่เราวางเอาไว้นะครับผมแต่ก็ด้วยสถานการณ์ที่เป็นอยู่ช่วงนี้ฮะเราก็ต้องปรับตัวในการที่จะต้องแข่งขันกับทางเอ่อคู่แข่งนะครับในตลาด
ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะค่ะระวางเป้าระวางตัวเองชีวาไทยนี่จะเป็น บริษัทอสังหาในด้านไหนยังไงบ้างคะในอนาคต
ครับผมจริงๆเราเน้นกลยุทธ์ในเรื่องของการควบคุมคุณภาพแล้วก็การบริการเรื่องของตัวการดูแลลูกค้านะครับเอ่อโดยเราจะใส่ใจด้านคุณภาพแล้วก็บริการเอ่อสำหรับเราคาดหวังว่าเราจะอยู่ในกลุ่มอสังหาที่รายได้น้อยกว่า
ค่ะ
ห้าพัน ล้านบาทเนี่ยที่จะอยู่ในเป็นที่หนึ่งนะฮะในในตลาดเรื่องของการดูแลแล้วก็บริการลูกค้าเพราะวันนี้เราก็จะรักษาคุณภาพให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจะตรวจเอ่อ
อืม
zero defect ให้ได้มากที่สุดเลยนะครับเอ่อเพื่อให้ลูกค้าที่ซื้อโครงการกับชีวาไทยเนี่ยได้รับ
ค่ะ
เอ่อสิ่งที่ดีๆแล้วก็มีคุณภาพสูงสุดนะแล้วเราก็เน้นทั้งบริการก่อนการขายแล้วก็บริการหลังการขายครับ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารนะคะฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักชีวาไทยมากขึ้นค่ะ
ครับผมเอ่อชีวาไทยก็อย่างที่เรียนนะฮะเรามี product ทั้งตัวแนวสูงและก็แนวราบนะครับแล้วก็ผลประกอบการที่ผ่านมาผมว่าก็สะท้อนแล้วก็แสดงให้เห็นว่าชีวาไทยเนี่ยเอ่อยังสามารถเดินต่อไปได้ในช่วงสถานการณ์ที่มันวิกฤตนะครับเอ่อฉะนั้นก็อยากจะให้ ให้ให้นักลงทุนมั่นใจนะครับกับทางชีวาไทยนะครับรวมถึงลูกค้าที่จะเข้ามาซื้อเรียกว่าต้องการที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นนะครับก็เอ่อเรายินดีแล้วก็ดูแลนะครับในเรื่องของตัวการเอ่อกำหนดราคาหรือว่าดูแลเรื่องของการบริการลูกค้าครับผมครับผม
อืมค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการตะลุมบอล เอ็ม เอ ไอ ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับยังไงฝากชีวาไทยด้วยครับขอบคุณครับ
คุณธนคุณธนิศรค่ะสวัสดี
ได้ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
สวัสดีครับ ครับผม